เข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับ ใครที่เล่นเกมเป็นก็เข้ามาทักทายได้นะครับ ใครสนใจอยากเล่นด้วยก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกนะครับ โอเคมาแล้วมาแล้ว มันเห็นผมเหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เห็นได้ไงวะ อ่า มันเปิดบูนะ เปิดบู มันจบจบบนนะครับ คิวเลน คิวเลน แล้วก็ซูก้าลงไปล่างแล้วนะ ผมลากเลนให้แล้ว เดี๋ยวกำลังขึ้นไปบน เติมปิดได้นะ ปิดได้นะ โมทอสอะ ผมมีฮิวเล่นได้นะ ซ้อนแล้ว ซ้อนแล้ว ตันแล้ว ตันแล้ว สวย
ดีมาก
ฟาร์มต่อเลย ฟาร์มต่อเลย กันให้อยู่ กันให้อยู่ ตันไม่ถึง ตันไม่ถึง สวัสดีนะครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ระวังแอลขวานะ ตันเมดแล้ว ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ เมดเสียฟิกนะ เดี๋ยวสูตรระวังบนนะครับ คิวเลนมาแล้วนะ อ๋อนี่เรากดทีมห้านี่หว่า โอเค อันยาเตะเนาะ carry ระวังคิวเลนนะ ถอยนะ ถอยนะ คิวเลนฟาร์มจะเสร็จแล้วนะ
แบ่งให้ได้ทุกอย่างเลย
มันจบบนนะครับ
อ่ะยกเว้นขนมนะ
วางแท็บสูงๆหน่อยนะ จะได้เห็น ผมนอนสี่ทุ่มอ่ะพี่ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ คิวเลนมาแล้วนะ เอลสูอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยบอกแล้วว่าอย่าขึ้นสูง ไม่ฮิวให้นะ อันนี้ถือว่าแหลมเองนะ เพราะยังไงก็ช่วยเปลืองฮิว ที่ผมบอกไปแล้วว่าอย่าเพิ่งขึ้นสูง คิวเลนจะมา ผมถอยนะ ผมถอยนะ
Enemy has been defeated.
โอ้ย อ่านไม่ทันแป๊บนึง ไม่น่าจะไม่ทัน โอเค เดี๋ยวไว้ตาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายน่าจะ stream ปกติอยู่ พอดีเสร็จธุระแล้ว ร้านนกได้ปะ ไม่ได้ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ ชึบ มังกรว่างจ้ะ ไม่เห็นคิวเลนนะ ระวังคิวเลนแถวเลนกลางนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เวลสี่แล้ว เวลสี่แล้ว วางแท็บ L L ซ้ายหน่อยนะ
อลิสจะไปแอบ เธอเป็นคนหานะ
วางแท็บหน่อยนะครับ วางแท็บเลนกลางหน่อยนะ โอเคครับ น้อง น้องกรณ์เดี๋ยวไปเล่นกันพรุ่งนี้ก็ได้ครับ สี่ทุ่มนอนพักผ่อนนะ เดี๋ยวคุณแม่ดุนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คลิปกลางคลิปบนชนนะครับ เอลสูอยู่ไหน
ลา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 
เคลียร์คลิปบนหน่อย L L ซ้ายนะ ลิงพร้อมแล้วบอกนะ โอ้โห ผมมีฮิวอยู่ วางแท็บ L ซ้ายหน่อยนะ มันปิดนะ มันปิด มันปิดเลนนั่นน่ะ เลนบน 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 creep เข้า carry กับ mage อยู่ไหนเนี่ย ทำไมไม่มากลับเลนอ่ะ
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
creep บนเข้าแล้วนะ ในพุ่มมันดักนะ เดินอ้อมหน่อยนะ
แบ่งให้ได้ทุกอย่างเลย
วางแท็บด้วย วางแท็บด้วย
ยกเว้นขนมนะ
เฮ้ย เอลสูเป็นอะไรปะเนี่ย
กำลังไป
ผมซ้อนนะผมซ้อน มันไม่หลุดลงมาเลย เลดว่างนะมังกรก็ว่างนะ สวัสดีคนดูด้วยนะครับโมทอสเข้านะระวังนะครับโมทอสบน
Dragon has been defeated.
ได้ได้ได้ป่าโลป่าโลป่าโลสวย
An enemy has been defeated.
เกี่ยวได้สวยครับ ลิงถอยแล้วนะถอยเลยถอยเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ลิงฟาร์มต่อแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผมกัน carry นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โดนโดนโดน ในพุ่มในพุ่มบน บนสองนะ ร้อยห้าสิบเอ้าทำไมวางแถบอย่างนั้นอะ
อลิซจะไปแอบเธอเป็นคนหานะ
ไม่วางใส่พุ่มหรอ คลิปบนเข้านะครับ ระวังโมทอนนะผมไม่เห็นโมทอนนะ นี่ไง หิวแล้วหิวแล้วอันตีแล้ว
ช้าลงหน่อย
เจ็บจัดเลย
ไม่ต้องห่วง
เอ้าไม่ตายเหรอ ระวังคิวเลนนะไม่เห็นคิวเลนเลย คลิปบนชนนะคลิปบนจะชนแล้ว ตีคลิปตีคลิป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันโลนะมันโลนะโมทอสอะยิงได้ไหม
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆเลย
ผมเปิดแมปให้ สวยเอ้าคิกซี่ถอยแล้วเหรอเนี่ย ระวังคิวเลนนะครับยืนโซนไว้หน่อย ฮายาเกิดแล้วนะระวัง เอ้า อันตีแล้วอันตีแล้วโลแล้วตีธรรมดาเลยบวกเลย ผมผมรีนะระวังคิวเลนมานะถอยนะถอยนะ ข้างบนสี่คนครับข้างบนสี่คน ยิงคลิปยิงคลิปยิงคลิป <coughs> คุณโบสวัสดีครับ เรียวมากันฝากกันกลางได้นะผมไปเติมบนนะครับ ข้างบนเยอะนะข้างบนสามสี่คนเลยนะเมื่อกี้ เติมลิงหน่อยเติมลิงหน่อย ซ้อนลิงอยู่ซ้อนลิงอยู่เล่นเลยเล่นเลยลิงซ้อนอยู่ ทุกคนเติมลิงหน่อยเติมเติมลิงหน่อย ในพุ่มอ่ะในพุ่มระวัง อุ้ยเอาซ้ายเป็นแสนเลย ผมไม่ไหวแล้ว ผมตุย มันไม่ตายสักตัวเลยอ่ะเหมือน damage เราไม่พอ เลนล่างระวังนะครับ คลิปกลางเข้านะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แม่กระสุนยิงอ่ะป้อมแตกนะเนี่ยป้อมแตกนะเนี่ยเรียบร้อย มันไม่ขี้เลยอ่ะ ลิงผมไม่มีดวงซะแล้ว เข้าได้เข้าได้ carry low carry low สวย
Has been defeated.
คลิปกลางก่อนครับเคลียร์คลิปกลางก่อนโอเคสวย carry วาง trap เลยนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Carry วางแท็บ L ซ้าย L ขวาหน่อยนะครับ
Team has destroyed a tower.
ช่วยคิดชื่อช่องหน่อย <laughs> ก็น้องเล่นถนัดตัวไหนน้องก็ตั้งชื่อเลยครับ แบบว่าถ้าน้องเล่นลาดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ช่องลาดอะไรช่องนักมวยอะไรอย่างเงี้ยไง เหมือนชื่อ account น้องก็ลาดไงน้องเล่นมวยน้องก็นักมวยอะไรอย่างเงี้ย ช่องนักมวย อาร์ โอ วี อะไรอย่างเงี้ยไงแพนด้านะ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
เลนบนเราโดนนะเนี่ยคลิปอ่ะป้อมกลางได้นะ ผมได้อยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้ยแล้วทำไม carry ผมไม่มาตีป้อมอ่ะ ผมแทงป้อมอยู่ครึ่งหลอดแล้วเนี่ย คลิปเข้าแล้วคลิปเข้าแล้ว L ขวา L ขวาเห็นปะไล่อยู่ไล่อยู่ ไม่ไหวถอยนะ ไม่ไหวถอยนะ เราต้องดูแลเลนสองเลนเลยนะเนี่ย เราเสียป้อมฟรีนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ป้อมแตกแล้วจ้า ป้อมแตกแล้วจ้า สร้างโล่แล้ว ไม่ต้องซูมแล้วเพื่อน ตีธรรมดาก็พอช็อตนี้ ผมมีฮิลอยู่ ถ้าไม่ถึงก็ถอยนะ ระวังมันซ้อน
รวมตัว
ไม่เห็นคิวเลนนะครับ ระวังนะ ผมเปิดแหวนไปแล้ว
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
Slayer have evolved.
ลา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 
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวแล้ว ถอยถอยนะ ถอยนะ สร้างโล่แล้ว รีเลือดเลยรีเลือดเราเจ็บ เราเจ็บเยอะ
ถอย
เรือไม้แยกดันคีบหน่อยนะ
ถอยก่อน
เอาลืมบัฟ โอ้ยดันเลนหน่อยครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราไม่ยกดันเลนกันเลยคุณฮาสวัสดีครับ
ทุกคนต้องการอลิส
ฝั่งนั้นหรอ กายภาพเจออยู่ จะขึ้นเอจีก่อน วางแท็บเลยนะ วางแท็บ เฮ้ย ลิงโดนปะเนี่ย สวย เกือบรอด ไม่รอด เลนล่าง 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 เอ้า ตีธรรมดาก็ได้เพื่อน ใจเย็น อย่าซูมหลาย เสียว ช็อตนี้ ระวังนะ ด้านบน ด้านบน สองคนนะครับ ระวัง ยังไม่เปิดนะ ผมแอบอยู่ในพุ่ม ไม่เห็นคิวเลนนะอย่าเพิ่งเปิดนะ ระวังคลิปบนนะ เลี้ยวมาลงล่างเลย คลิปล่างคลิปบนนะ ชนทั้งคู่เลยเนี่ย แครี่เดินวนไม่มีใครดูเลน เปิด เปิด เปิดบังกรเลยไหม
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
เข้ากลางเข้ากลางนะ ไอเมดเราอยู่ไหนเนี่ย เปิดอันตีแล้วนะ เปิดอันตีแล้วนะ แอลซ้ายนะ เล่นแอลซ้าย ผมวิ่งยาวผมวิ่งยาว คิวเลนอยู่ล่างเล่นยาวได้เล่นยาวได้ creep นะ creep creep เลนกลางเราชนแล้วน่ะเคลียร์ creep ดันเลนหน่อย ผมมี heal นะ อ่า carry อ่ะ carry ระวัง trap หน่อย ถ้า carry วางวาง trap เยอะมันก็จะเล่นได้ง่ายไง มันมี vision หน่อยอ่ะ carry ไม่ค่อยวาง trap กว้างอ่ะ ผมปา ulti ไปหมดแล้วนะ เนี่ย L ซ้าย L ขวาวาง trap เยอะๆไปวางคู่กันเมื่อกี้มัน ชื่อบักอะไรคือชื่อบัก
ช่วยดู
ผมเปลี่ยนแล้วชื่อบักอ๋อโอเคครับ ชื่อ account เหรอ ซูก้า เอ็กซ์ วัน นี่ปะ
Enemy has been
กำลังไปเติมกลางนะครับ เรือมาเล่นแยกดันเลยครับ แบบแยกดัน creep ดันเลนเลยอะทีมเราไม่ดัน creep เนี่ย carry เดินเล่นแล้วเนี่ย วาง trap L ซ้าย L ขวาหน่อยนะ มังกรมังกรมังกรสามพัน สวยลาดได้ลาดได้ เล่นยาวเล่นยาว บนสามบนสาม ในพุ่มในพุ่มมีในพุ่มมีปา skill check ปา skill check creep บนจะชนแล้วนะ เข้าหน่อยเข้าหน่อย ดันบนให้แตกให้ได้ ลิงเปิด dark นะ ulti หนึ่งวิ ulti ไปแล้ว เข้าหน่อย ตีป้อมตีป้อมผมแทงอยู่ ไม่เห็นแต่ไม่เห็นแต่คิวเลนนะ ระวังคิวเลน ลิงเปิด dark นะครับ ลิงเปิด dark ระวังคิวเลนพอ เดี๋ยวมาโซนหน่อยนะ เอาไม่ไหวเหรอ ปัก L ซ้าย L ขวาเลยครับ เลนกลางอ่ะ อ่า จะได้เปิด vision หน่อย
ลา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 
มันตีแรง ใช่ใช่ตีคนเดียวไม่ไหวต้นเกม สิบนาทีเอง คิวเลนอยู่ล่างระวังนะ
ถอย
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด ไม่พร้อมไม่พร้อม มันโซนจะเอา dark นะ
ต้องการ
อยู่หน้า dark สามตัว
รวมตัว
ได้แล้วถอยได้แล้วถอยได้แค่นั้นแหละ คิวเลนเข้าคิวเลนเข้า มีนะมีนะ L ขวามีนะสามตัวนะ คิวเลนอยู่ L ขวานะครับ L ซ้ายสองนะระวัง เรียวมาเดินเปิดพุ่มให้หน่อย ผมมี ulti ผมมี ulti แล้ว ulti เข้ากลาง เปิดได้เปิดได้มีฮิวอยู่ รอซ้อนอยู่ เดี๋ยวเปิดพุ่มให้ ตั้งโล่แล้ว คิกซี่ปาเช็คพุ่มหน่อยนะ ulti ไอ้ท่าหนึ่งอะ creep กลางจะเข้านะครับ creep ล่างเราดันลึกนะ ไม่มีใครดัน creep ล่างนะ ปา ulti ไปแล้ว ตั้งโล่ไปแล้วฮิวไม่ทันมาฮิวมาตัวที หลังเข้าหลังเข้าคิวเลนอ่ะ
Has been defeated.
เห็นป่ะเห็นป่ะถอยนะทำไมยังซูมอยู่อ่ะถอยดิถอยดิ ถอยนะถอยนะถอยนะ ดันล่างให้หน่อยนะครับดันล่างให้หน่อยคนหนึ่ง ผมไปก่อนนะพรุ่งนี้ผมมาเล่นด้วยโอเคครับฝันดีนะครับน้อง โอ้ยทำไมไม่ถอยเข้าไปทำไม เข้าไปทำไมอ่ะ ผมผมถอยนะมานาผมจะหมดแล้วผมถอยนะครับ ระวังมันเปิดดาร์กนะลิงรอร้านนะครับ ใจเย็นครับใจเย็น ขอรีมานะแป๊บนึง
ลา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 
ดาร์กดาร์กดาร์กโถมเลยเนี่ยลาดมันให้ได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมซ้อนลิงอยู่ เล่นได้เปิดแหวนแล้วเนี่ยเปิดแหวนแล้วเนี่ย เอาสักตัวสักตัว เกี่ยวป่าได้นะ เอลสูอยู่ไกลอ่ะเอลสูอยู่ไกลไม่ฝืนไม่ฝืนไม่ฝืน ผมซ้อนเรียวมะผม skill หมดแล้วนะ เทหมดแล้ว คลิปกลางคลิปกลางเรียวมะแยกดันเลยครับ คลิปเราไม่มีใครดันเลยเนี่ยทั้งสองเลนเลยอย่าไปเปิด dark เด้อใจเย็น ให้ลิงฟาร์มก่อนใจเย็น ดันกลางดันบนเลยครับเรียวมะแยกดันบนเลย carry วาง L ขวาหน่อยนะ สวยครับถอยนะ carry มอนทอสมาเดินเช็คแล้ว ลิเลียกับโมทอสอยู่กลางนะ carry อยู่บน มาแล้วมาแล้วเปิดเปิด map เปิด map โอเคสวย สวยสวยโดนโดนโดน ปา ulti แล้วปา ulti แล้ว ตันสองตันสอง mage ครึ่งหลอด mage จะตาย mage จะตายสวย ผมมีฮิวใหญ่อยู่เล่นได้เล่นได้ดันกลางดันกลางเรียวมัดดันบนเลยครับ ระวังไฮยาเตะนะ ระวังไฮยาเตะตัดคลิป ลิงมามีฮิวมีฮิว ฮิวแล้วฮิวแล้ว คลิปกลางคลิปกลางมารวมหน่อย ผมตันแล้วผมตันแล้ว คลิปกลางเข้านะ เดี๋ยวมาดันบนเลยครับ สร้างโล่สร้างโล่ ตันแล้วตันแล้ว อายาตายสวยครับ กำลังไปซ้อน carry วิ่งอยู่มี ulti มี ulti เล่นได้เล่นได้ ulti ใส่ป้อม คลิปกลางดันคลิปกลางหน่อย มันเหลือสามเหลือคิวเลนเกิดแล้วนะ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยคิวเลนโผล่ล่างโอเค ผมถอยนะผมถอยนะถอยหลังป้อมนะครับคลิปกลางจะเข้านะ ulti สี่วิ หนึ่งวิปา ulti แล้ว เล่นได้เล่นได้ ตีป้อมเลือดเหลือพันเดียว เปิดแหวนแล้วเปิดแหวนแล้วไม่เห็นคิวเลน สร้างโล่แล้วเพื่อนคิวเลนเข้าหลัง เห็นคิวเลนปะ ตีช่วยหน่อยสร้างโล่แล้วเพื่อน โอ้ยหนีแล้ว ulti แล้ว ulti ใส่เรือมะ ผมมานาหมดนะเพื่อน
ขอโจมตี นาตยถอย
ซ้อนเยอะ ผมมานาหมดแล้วผมมานาหมดแล้วผมวิ่ง ผมวิ่งยาว ขอโทษทีเพื่อนผมไหวแค่นี้
ลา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 
ผมไปนอนก่อนนะโอเคครับอ้าวกดออกจากไลฟ์แล้วขึ้นฟีดอีก <laughs> โอเคครับ ฝันดีนะครับซูก้า เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ผมโซน dark นะ
อลิสจะไปแอบ เธอเป็นคนหา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
คลิปกลางปะ แบบแวบเมื่อกี้ สวัสดีครับผมไม่ได้พิมพ์อะไรเลยปาปาหมายถึงน้องซูก้า วิ่งไปไหนอะ เอาบนเหรอโอเคไม่เป็นไรระวังเอลขวานะ
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่าง
เอลสูเอลสูเปิดอ่าวางแถบเลยนะเดี๋ยวผมวิ่งให้ก่อน มันน่าจะตั้งมันน่าจะตั้งลำใหม่นะกันคลิปนะน่าจะรีนะ ระวังแถบเลย คุณติ้งสวัสดีครับ
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
รอกันกลางนะ มันปล่อยดาร์กลางนะ มารวมนะครับรวมหลังผมนะ เอลสูวางแถบใหม่หน่อยนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คิวเลนเอลซ้ายนะระวัง เอลขวาแพนด้านะระวัง อันตีไปแล้วอันตีไปแล้ว ไล่ซูก้าอยู่ เบิร์นให้ตายเอ้ยทำไมตีเหมือนเหมือนตีซูก้าไม่เข้าเลยอ่ะ มันออกถึกหรือว่าไม่ขี่วะเนี่ย งงเลยช็อตเมื่อกี้เหมือนเลือดซูก้าไม่ลดเลยเหมือน bug เลย เล่นได้นะเล่นได้นะผมซ้อนอยู่ผมซ้อนอยู่ฮิวแล้วเพื่อนส่วนได้สร้างโล่แล้วเรียวมาถอยแทงอยู่แทงอยู่ ได้คิวเลนสวยแล้วในในเหลี่ยมระวังระวังไอ้นี่นะ ระวังนาตาย่านะ นาตาย่าโลนาตาย่าโล โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮายากดผมหนักเลย จะตายแล้วผมมันจะตาย อ่าแวนการ์ดเข้านะแวนการ์ดเลือดโล เคลียร์แวนการ์ดก็พอครับแวนการ์ดกลางนะ คุณการดาสวัสดีครับแวนการ์ดแวนการ์ดแวนการ์ดเหลือเลือดหน่อยหนึ่งนะ เอาเรือมาไม่ถอยอ่ะ ใจเย็นใจเย็น เพื่อนเคลียร์ได้ตีธรรมดาก็พอ สวยสวยเดี๋ยวเคลียร์แวนการ์ดได้แล้วก็ไหวเมื่อกี้มันมี buff ด้วยมั้งผมว่ามันก็เลยแบบ มันก็เลยได้เปรียบหน่อยคลิปบนนะ วางแถบด้วยนะครับอย่าระวังคลิปบนนะครับคลิปบนชนนะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับใครเข้ามาใหม่ผมฝากกดหัวใจฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ อันนี้กด rank ทีมห้านะ จะเป็น rank Diamond ซะส่วนใหญ่นะครับ Diamond Platinum นะ เพื่อนบางคนก็อยู่ Commander แล้วนะ แล้วสูตรถอยนะครับ วาง trap แล้วถอยนะ creep ล่าง creep ล่าง creep ล่างเข้าครับ ผมเกิดแล้ว ระวังโซน L ขวานะ ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ เปิดแหวนแล้ว ไม่นั่นไงคิวเลนคิวเลนเรียวมาเรียวมาเก็บคิวเลนได้ได้ ผมตันเผื่อไว้อยู่ โดนโดนโดนมันมันมีก่อเกิด สวย จี้คิวเลนได้ได้ ก็รอดแหละ พุ่มบนนะ พุ่มบนของบูเราอ่ะ อ่า น่าจะเป็นฮายาเตะนะ
พุ่มไม้ด้วย
สี่สิบวิครับ เดี๋ยวเช็คขวาให้ ดันคลิป ดันคลิป เรียวมาแยกดันครับ เรียวมาสวย เรียวมาสวยแล้ว ไอ้ dark สามสิบวินะ รอ dark ได้นะ มันน่าจะรีหมดละ ฮายาเตะอยู่บน
อลิสอยากได้หมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
ป้ามันสามครับ เดี๋ยวโซนไล่ให้
รวมตัวพุ่มไม้ด้วย
สิบเจ็ดวิ ฮายาเตะครึ่งหลอด ฮายาเตะโล ฮายาเตะโล ซ้อนอยู่เล่นได้เล่นได้สวย ปานตีไปแล้วตรงฮายาเตะสวย เรียวมาสวยครับ ผมซ้อนมีฮิวใหญ่มีฮิวใหญ่เล่นได้เล่นได้ป้อมล่างแตกแล้ว มีแหวนด้วย ตันแล้วตันสองตันสอง วางแถบหน่อยวางแถบหน่อยฮิวแล้วฮิวแล้ว เปิดแหวนแล้วเปิดแหวนแล้ว ป่าตายป่ามันตาย คลิปเราเข้านะคลิปล่างเข้าสตันไปแล้ว สร้างโล่แล้ว carry เราตีป้อมเลย ห้าพันเลือดห้าพันเลือดสี่พันครับ สามพันพันเจ็ดตันแล้วตันแล้วตีป้อมตีป้อมอีกนิดเดียว โอ้เหนื่อยมากอะไรอ่ะ คุณมาวินสวัสดีครับ at b w i p หมายถึงแอดเพื่อนเข้ามาเหรอ เหมือนฝรั่งเลยอะไอเขานี่ ฮัลโหลมาวิน พวก account แบบไอ้นี่อวตารเหรอ กว่าจะชนะโอตึงมาก <laughs>